หลานได้มา ทำบุญครบ100 วันของคุณพ่อเลิศยางศิลา ถือโอกาสได้ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ ถือโอกาสได้ทำบุญครบ100 วันทำบุญอุทิศกุศลให้ท่าน แล้วก็จะได้ เป็นสิริมงคลกับครอบครัวกับบ้านกับเรือนพวกเรา วันนี้พวกเราญาติธรรมพี่น้องญาติธรรมที่ได้มาร่วมได้มาฟังพระสงฆ์ เจริญพุทธมนต์ก็เพื่อเป็นสิริมงคล แม้จะเป็นภาษาบาลีก็ตามแต่เป็น บทเป็นพุทธมนต์เป็นพุทธมนต์เป็นคำพูดเป็นภาษาบาลีแต่ความหมายความแปลก็มีแต่เป็นสิ่งเป็นมงคล อย่างอเสวนาจะพารนัง การไม่คบคนพาลมงคล38ประการ การคบบัณฑิตการบูชาคนที่ควรบูชา คือบิดามารดาการสงเคราะห์ญาติเหล่านี้เป็นมงคล การ อนุเคราะห์การเลี้ยงบุตรภรรยาอย่างนี้สงเคราะห์บุตรภรรยาเป็นมงคล การให้ทานการรักษาศีล การฟังธรรมตามกาล อย่างนี้เป็นมงคล การเป็นผู้มี เว้นจากบาปทั้งปวงอย่างเงี้ยการเป็นผู้ที่ว่าง่ายมีความอดทนเป็นคนที่ มีความ หวังดีเมตตาปรารถนาดีหวังดีต่อกัน วันนี้เป็นวันที่พวกเรามาทำบุญโยมแม่กิมลันพร้อมลูกหลาน ที่ได้มาทำบุญเป็นสิริมงคล ก็ได้มาประกอบบุญคือการได้สร้างบุญ สร้างทานบารมี เลี้ยงพี่เลี้ยงน้องถวายไทยธรรมให้พระสงฆ์นี่ก็เป็นสร้างทานบารมี ถือโอกาสได้รักษาศีลบารมีด้วย ถือโอกาสได้สั่งสมปัญญาบารมี สั่งสมบุญสั่งสมธรรมะ โดยเฉพาะสำคัญก็คือ ให้พวกเรามีจิตใจมีคุณธรรม ครอบครัวจะอยู่เย็นเป็นสุขได้ ก็ต้องอาศัยความ มีความรักความเมตตาต่อกันโดยเฉพาะเรา จากเราไม่มีพ่อแล้วโยมแม่กิมลั่นก็ไม่มีสามีแล้วลูกหลานก็ไม่มีพ่อแล้ว ท่านจากเราไปแล้ววันเดี๋ยวแต่แม่พวกเราจะทำยังไงพี่น้องจะรักกัน บ้านจะหลังงามขนาดไหนก็ตาม ถ้าพี่น้องไม่รักกัน ไม่มีศีลไม่ธรรมมันก็ไม่มีความสุข ถ้าบ้านหลังนั้น พี่น้องญาติพี่น้องพ่อแม่รักสามัคคีกันช่วยเหลือเกื้อกูลกัน มันก็จะเป็นปราสาทเป็นวิมาน บ้านมันไม่ดีไม่ชั่วอิฐหินปูนทรายมันไม่มีดีไม่ชั่วมันจะดีจะชั่วก็คือเจ้าของบ้าน โยมแม่กิมรันพร้อมลูกหลาน ที่จะอยู่ด้วยกันอย่างมีความรักความเมตตากันช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ถ้าพี่น้องไม่ช่วยเหลือกันแล้วใครจะช่วยเหลือ นะเราให้เราได้พิจารณา บ้านจะหลังใหญ่ขนาดไหนถ้าจิตใจของคนในบ้านไม่มีศีลไม่ธรรม มันก็เหมือนติดนรก มันเกิดเหมือนตกนรก แต่ถ้าบ้านในแม้จะอยู่กระท่อมปลายนาแต่ถ้ามีจิตใจที่ดีงามมีศีลมีธรรมมันก็เหมือนอยู่ในวิมานปราสาท มันไม่เกี่ยวกับว่าอยู่บ้านหลังใหญ่หลังเล็ก มันอยู่กับ เจ้าของบ้าน มีจิตใจที่ดีงามรักเมตตามีศีลมีธรรม ปรารถนาดีหวังดีช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ถ้าพี่น้องไม่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันแล้วใครล่ะเราจะไปช่วยเหลือใคร สำนึกในบุญคุณ มีความกตัญญูรู้บุญรู้คุณ ของบิดามารดา ญาติพี่น้องการสงเคราะห์ญาติก็เป็นมงคล การที่เราที่จะต้องเข้าใจว่าชีวิตของเรา จะได้มาเป็นพี่เป็นน้องเป็นพ่อเป็นแม่ไม่ได้เกิดขึ้นด้วยบังเอิญเกิดขึ้นด้วยบุญด้วยกรรม บางครั้งก็เป็นเจ้ากรรมนายเวรบางครั้งก็จะเป็น ทั้งบุญทั้งบาปที่มาทำร่วมกัน พี่น้องบางครอบครัวบางตระกูลนี่ฆ่ากันตาย จนได้ ตำรวจมาหย่าศึกจนได้ให้พระมาหย่าศึกให้กันอยู่เราจะเห็นในหลายปี ร้านห้างทองร้านหนึ่งที่หลายหลายปีแล้ว ออกข่าว พี่น้องฆ่ากัน แย่งมรดกกัน ให้ลองคิดดู แม้จะรวยขนาดไหนถ้าไม่มีศีลมีธรรม มันก็เหมือนตกนรกฆ่ากันได้ทั้งพี่ทั้งน้อง ตายแล้วก็ไม่เผากัน เพราะมรดก นี่คือความที่มนุษย์ทั้งหลาย ขาดศีลขาดธรรม ดังนั้นอยากให้พี่น้องญาติธรรมที่มาร่วมงานโยมแม่กิมลันได้พิจารณาว่าบ้านจะหลังใหญ่จะหลังงามขนาดไหนถ้าคนผู้อยู่อาศัย ไม่มีศีลมีธรรม มันก็ไม่มีความสุขที่แท้จริง ถ้าเรามีศีลมีธรรมมีความรักความเมตตาแม้จะเป็นกระท่อมปลายนาก็เหมือนสวรรค์ ถ้าเรามีศีลมีธรรมนี้มันก็จะเพิ่มความสุข ให้เราพิจารณา ชีวิตของเราไม่อยู่ไม่นานโยมพ่อเลิศท่านก็จากโลกนี้ไปแล้ว นั่นเหลือแต่กระดูก ถ้าพวกเราตายก็จะเหลือแต่กระดูกอย่างโยมพ่อเลิศนี่ ไม่นานพวกเราจะจากโลกนี้ไปอาตมาพระสงฆ์อยู่ตรงนี้ไม่นาน พวกเราอยู่ไม่เกิน100 ปีชีวิตของเราจะอำลาพาจาก จะมี ทรัพย์สมบัติมากขนาดไหนจะมีคนรักขนาดไหนจะเป็นศัตรูคู่เวรคู่ศัตรูกันขนาดไหนวันหนึ่งจะต้องจากโลกนี้ไป อันนี้คือความจริง ความจริงที่พวกเราจะต้องมายอมรับมาทำความเข้าใจ เพราะชีวิตของเรา จะต้องเดินทางไกลจะต้องเดินไปข้างหน้าจะต้องเปลี่ยนแปลงตลอด เรามาอยู่โลกนี้ไม่เกิน100 ปี ไม่นาน จะมีมากขนาดไหนจะรวยขนาดไหนจะจนขนาดไหนจะดีขนาดไหนจะชั่วขนาดไหน ก็จะจากโลกนี้ไปคือความตายเนี่ยเป็นสิ่งที่พวกเราหนีไม่พ้นทุกคน ทั้งคนรวยคนจนมีความเสมอกันก็คือความแก่เจ็บตาย เวลาก็เท่ากัน24 ชั่วโมงเท่ากัน ดังนั้นพวกเรามีโอกาสได้มาเป็นมนุษย์ได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วทำยังไง ถึงจะเป็นผู้ที่ไม่ประมาท นะให้ลองพิจารณาว่าชีวิตของเราสุดท้ายแล้วก็ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรไปสักอย่าง มีมากขนาดไหนจะมีลูกสามีภรรยาสุดท้ายก็อะไรไปไม่ได้ เดี๋ยวแต่กระดูก ไม่นานก็จะคืนสู่ธรรมชาติกระดูกถ้าไม่เอาไว้อย่างนี้มันก็จะเป็น คืนสู่ธรรมชาติเป็นดินเป็นน้ำเป็นไฟเป็นลมไปหมด สิ่งเหล่านี้พวกเราไม่ค่อยได้พิจารณา ไม่ค่อยได้ทำใจไม่ค่อยได้ฝึกใจไว้ ว่าเราจะต้องเก่ต้องเจ็บต้องตายเหมือนกันทุกคน พระพุทธเจ้าจึงอยากให้พวกเราพิจารณาอยู่เนืองๆ ให้พิจารณาอยู่ทุกวันทุกวันแล้วก็ทุกลมหายใจเข้าออกให้มากเท่าไหร่ยิ่งดี โยมแม่กิมรันเนี่ยพิจารณาเนืองๆว่าเราจะต้องเป็นอย่างนี้ไม่ช้าก็เร็ว ไม่ต้องไป เสียอกเสียใจอะไรอาวรณ์ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก เราต้องมีสติว่าวันหนึ่งเราก็ต้องตายเหมือนกันไม่ช้าก็เร็ว จะต้องเตรียมใจไว้จะต้องฝึกไว้ถ้าเราตายแล้วเราจะไปไหน จะไปสวรรค์หรือจะไปนรก นะ บุญกับบาปอันไหนมากกว่ากัน ดีกับชั่วอะไรมากกว่ากัน เราต้องชั่งใจตัวเอง ฝึกใจตัวเองว่าถ้าวันนี้เราตายหรือว่าพรุ่งนี้เราตาย เราจะไปไหน ทางที่จะไป สวรรค์พรหมนิพพานไปมนุษย์อีกหรือจะไปอบายภูมิทั้งสี่ เรารับประกันไหมว่าเราจะมาเป็นมนุษย์อีกได้ไหม อย่างนี้เราต้องคิดเด้พวกเราทุกคนญาติโยมลูกหลานเหมือนกัน ต้องคิดว่าถ้าเราตายวันพรุ่งนี้นี่เราจะไปไหน จิตดวงสุดท้ายนี่ มีที่พึ่งหรือยัง มีทานมีศีลมีภาวนาหรือยัง มีความไม่ประมาทเชื่อไหมว่าบาปมีบุญมีสวรรค์มีนรกมีชาติหน้าชาติก่อนมี เราเชื่อไหมว่าไม่มีบังเอิญในโลกนี้ ใครจะรวยจะจน จะสวยจะขี้เหร่ล้วนแต่ไม่มีบังเอิญล้วนแต่เป็นเหตุ เป็นเหตุเป็นผลที่เราได้กระทำมา แต่ที่สำคัญปัจจุบันนี้ เราจะทำยังไงถึงจะทำความดีให้มากให้ทานรักษาศีลภาวนาให้มาก แต่ถ้าเรารวยแล้ว แต่ไม่ได้สนใจทานศีลภาวนาตายแล้วอาจจะไปตกนรกก็ได้ คนรวยตายแล้วอาจจะไปตกนรกก็ได้ไปเป็นปีศก็ได้เป็นอสุรกายก็ได้เป็นสัตว์เดรัจฉานก็ได้ แต่คนจน ถ้ามีศีลมีธรรมปัจจุบัน ตายแล้วอาจจะไปขึ้นสวรรค์ก็ได้ ไม่ได้เกี่ยวกันว่าจะมียศตำแหน่งจะเป็นพระราชาหรือจะเป็นคนรวย คนจนก็ตาม ถ้าทำไม่ดีก็ต้องไปสู่ที่ไม่ดีเหมือนกันเพราะกฎแห่งกรรมนี่ไม่มีความบังเอิญไม่มีความลำเอียง ใครจะมียศมีตำแหน่งสูงส่งขนาดไหนก็ตาม เมื่อทำอะไรไม่ดีไม่งามก็ต้องได้รับผลทำดีก็ได้ดีเหมือนกันทำชั่วก็ได้ชั่วเหมือนกันทั้งคนรวยคนจน ดังนั้นอยากให้พี่น้องที่มาร่วมงานโยมแม่กิมรันได้เข้าใจ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีใครจะทำให้เรา บุญบาปไม่มีใครยัดเยียดใส่มือเราได้ ถ้าเราไม่ทำเราไม่ได้ทั้งบุญทั้งบาป แล้วบุญบาปก็ไม่เคยหลงเจ้าของไม่ลืมเจ้าของ จะทำที่ลับที่แกล้งใครเห็นไม่เห็นก็ตาม นี่คือสิ่งสำคัญ เมื่อเราได้มาเป็นมนุษย์สุดประเสริฐแล้ว เป็นสัตว์ที่ประเสริฐเป็นสัตว์ ที่ได้สั่งสมบุญมามาก มีโอกาสได้ทำบุญโยมแม่กิมลั่นมีศรัทธาพาลูกพาหลาน ได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลทำบุญขึ้นบ้านใหม่ด้วยถือโอกาสได้สร้างทานบารมี เลี้ยงพี่เลี้ยงน้องทำอะไรต่างๆเพื่อที่จะสั่งสมบุญ ทานนี้จะเป็นเสบียงศีลจะเป็นสะพาน ภาวนาจะเป็นยานพาหนะทานนี้จะทำให้เราเกิดภพในชาติไหน จะเป็นผู้มีโภคะ จะเป็นผู้มีทรัพย์มาก จะเกิดในประเทศใดเกิดในถิ่นฐานใดส่วนมากก็จะไม่ลำบาก จะเป็นผู้มีโภคะมากจะเป็นผู้ร่ำรวย ส่วนศีลที่เรารักษาคือศีลห้า ถ้าเรารักษาอยู่เป็นปกติทุกวันไม่ขาด เราเกิดภพในชาติไหนจะเป็นผู้มีรูปสวยแล้วก็จะเป็นผู้มีสุขภาพแข็งแรงไม่ค่อยมีกรรมมีเวร อย่างด้วยอานิสงส์ของศีล อานิสงส์ของภาวนา ของการที่เราใน สวดมนต์ภาวนาหรือไม่ได้อะไรตั้งนะโมสามจบนั่งดูลมหายใจเข้าออกก่อนจะหลับจะนอนตื่นนอนเนี่ยสัก5 นาที10 นาที มีสติในลมหายใจเข้าออกพุทโธก็ได้หรือจะไม่ว่าพุทโธก็ดูมันเข้ามันออก ทำความสงบนิ่งๆทำกายให้นิ่งๆทำใจให้นิ่งๆอยู่กับปัจจุบันให้มากๆไม่คิดถึงอดีตไม่คิดถึงอนาคตอยู่กับลมหายใจเข้าออกถ้าชอบพุทโธก็เอาพุทโธพุทโธพุทโธสัก5 นาที10 นาที ฝึกจิตให้มันสงบ จะได้เห็นว่าชีวิตของเราเนี่ยความสุขที่แท้จริงอาจจะไม่ใช่เงินทองอาจจะไม่ใช่ยศเกียรติแต่อาจจะเป็นความสงบของใจ ที่มันไม่โหยหาอะไรที่มันไม่ต้องการอะไรมากมาย ถ้าเราฝึกอย่างนี้ก็จะได้เป็นผู้ที่มี ความเข้าใจในความจริงได้มากขึ้น เวลาจะจากโลกนี้ไปมันก็จะได้พิจารณาว่าเกิดมาแล้วไม่มีใครเอาอะไรไปได้สักคนหนึ่ง ยศและลาภหาไปไม่ได้แน่มีเพียงแต่ต้นทุนบุญกุศล ทรัพย์สมบัติทิ้งไว้ให้ปวงชนแม้ร่างตนเขาก็ไปเอาเผาไฟ เมื่อเจ้ามามีอะไรมาด้วยเจ้าใหญ่มัวเมาโลภมากทำบาปใหญ่ มามือเปล่าแล้วเจ้าจะเอาอะไรเจ้าก็ไปมือเปล่ามันเจ้ามา ควรเร่งสร้างกรรมดีหนีกรรมชั่วไม่พาตัวพาใจใฝ่ตัณหา มันเจริญศีลสมาธิและปัญญาจึงจะพาพ้นทุกข์สุขนิรันดร์ มี อะไรมากขนาดไหนก็ไปไม่ได้มามือเปล่า พวกเราเกิดมาในท้องแม่ก็มามือเปล่าแต่มาก็ไม่มีอะไรมาด้วย เวลาเราจากโลกนี้ไปก็จะไปมือเปล่าเหมือนกัน พวกเรามาหาอยู่หากิน มาทำมาหากินหากรรมพัฒนากรรมมาจะมาทำเผากรรมอยู่โลกมนุษย์นี่ เพราะโลกมนุษย์นี่เป็นแดนอุบัติการของบุญและบาป เป็นสนามทดสอบกิเลสและคุณธรรม จะทำมาหากินทำมาหากรรมพัฒนากรรมจะเผากรรมก็อยู่โลกมนุษย์ ใครจะได้เป็นพระพุทธเจ้าเป็นพระอรหันต์ก็มาต้องลงมาอยู่เป็นมนุษย์ซะก่อน ใครจะไปตกนรกเป็นเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน สัตว์นรกก็มาทำบาปทำกรรมอยู่โลกมนุษย์นี้ซะก่อน แต่นั้นโลกมนุษย์นี่เป็นแดนอุบัติเกิดของบุญและบาปเป็นสนามทดสอบกิเลสและคุณธรรม ใครจะทำดีจะทำคุณงามความดีจะไปสวรรค์ไปพรหมไปนิพพานก็อยู่โลกมนุษย์ซะก่อน ใครจะไปสู่อบายภูมิเป็นเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานสัตว์นรกก็มาสร้างบาปสร้างกรรมอยู่โลกมนุษย์นี่แหละ แต่นั้นโลกมนุษย์ของเราเป็นแดนกลางๆเป็นภพภูมิเป็นสุคติแต่ว่า เป็นที่บำเพ็ญบุญบำเพ็ญบาป ทำบาปก็อยู่โลกมนุษย์ ทำบุญก็ได้บุญมากกว่าสัตว์เดรัจฉาน มนุษย์เราถ้าทำบาปก็ได้มากกว่าสัตว์เดรัจฉาน แต่ บางทีเราเห็นว่าสัตว์เดรัจฉานบางทีมันไม่ค่อย ฆ่าลูกมันเท่าไหร่แต่มนุษย์เนี่ยถ้าไม่มีศีลไม่ธรรมเนี่ยฆ่าลูกได้ฆ่าแม่ได้ฆ่าพ่อได้ฆ่าใครก็ได้ถ้ามนุษย์ไม่มีศีลไม่ธรรม มนุษย์จะทำบาปก็ได้บาปมากถ้าทำบุญก็ได้บุญมาก ถ้าไม่มีศีลไม่ธรรม ถ้ามนุษย์มีศีลมีธรรมแล้วจะอยู่อย่างมีความสุขครอบครัวจะอยู่เย็นเป็นสุข โยมแม่กิมลั้นกับลูกหลานเนี่ยถ้าเรารักกันเมตตาช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ว่าเราถ้าไม่มีพี่น้องช่วยเหลือกันแล้วใครจะช่วยเหลือกัน จะให้คนอื่นช่วยเหลือมันเป็นไปไม่ได้ โยมพ่อโยมแม่พี่น้องต้องเข้าใจ จะรักเขาจะรักกันขนาดไหนผู้เป็นคนอื่นก็คือคนอื่น เขาหวังแต่จะกินเราเท่านั้นแหละคนอื่นนั่น ถ้าเราไม่มีเขาจะช่วยเราไหมล่ะ ยาก นะอันนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญ ถ้าไม่มีคุณธรรมมัน ถ้าไม่มีศีลมีธรรมมันพี่น้องก็ไม่เป็นพี่น้อง เหมือนร้านห้างทองที่หลายปีที่ออกข่าว ฆ่ากันล้างตระกูลพี่น้องกัน เพราะอะไรเพราะไม่มีศีลมีธรรมแย่งมรดกกัน นี่คือสิ่งสำคัญมาก คนทุกคนส่วนมากจะมองไม่ค่อยเห็นคุณค่าของศีลธรรม ทางรอดของโลกของเราจะสงบร่มเย็นไม่ว่าจะครอบครัวไม่ว่าจะเป็นทางโลกทางสังคม อะไรก็ตามถ้าไม่มีธรรมวุ่นวาย โลกของเราจะวุ่นวายถ้ามนุษย์ไม่มีศีลมีธรรม ถ้าขาดศีลขาดธรรมนี้จะเกิดความโกลาหลจะ แย่งถิ่นกันอยู่แย่งคู่กันพิศวาสแย่งอำนาจกันเป็นใหญ่เป็นโตจะเกิดสงครามโลกครั้งที่สองที่สาม ก็มนุษย์ไม่มีศีลมีธรรม มีแต่ความโลภความโกรธมีแต่ความโมโหมีแต่ความอยากมีอยากเป็นอยากได้ ผิดถูกชั่วดีไม่ได้สนใจ อันนี้คือสิ่งสำคัญ พี่น้องดีมาร่วมตาพยาได้มาร่วมงานเดี๋ยวแม่กิมนั้นอย่างน้อยๆให้ได้คิดว่า เรา มาเกิดเป็นมนุษย์แล้ว เรารู้ความหมายของความว่าเป็นมนุษย์เราเกิดมาทำไม ถามตนเองว่าเกิดมาทำไม เกิดมาเพื่ออะไร เกิดมาแล้ว เราตายไปแล้วเราจะเอาอะไรไป เหมือนโยมพ่อเลิศเนี่ยไม่ได้เอาอะไรไปเลย มีแต่บุญกับบาปลูกเต้าลูกหลานภรรยาก็ทำบุญให้ท่าน ท่านจะได้รับไม่ได้รับก็อยู่ในฐานะหนึ่งฐานะที่ได้รับไม่ได้รับ แม้พวกเราตายอยู่นี้ลูกเต้าลูกหลานเขาก็จะทำบุญให้แบบนี้แหละ แต่จะได้รับไม่รับนั่นอีกส่วนหนึ่ง ดีที่สุดก็คือเรายังมีชีวิตอยู่อย่าได้ไปพึ่งบุญใคร อย่าได้อาศัยบุญใครทำเอาเอง อยากทานก็ให้ทานอยากรักษาศีลก็รักษาศีลอยากภาวนาก็ภาวนา มันจึงจะได้เต็มที่ ถ้าไม่งั้นถ้าจะหวังพึ่งบุญคนอื่นไม่ได้ ไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่า อย่างนั้นพวกเรา อยากให้พวกเราได้เข้าใจว่า ชีวิตของเราสุดท้าย จะต้องจากโลกนี้ไปเหมือนโยมพ่อเลิศอย่างศิลา อาตมาพระสงฆ์อยู่ตรงนี้เหมือนกันถึงวาระจะต้องจากโลกนี้ไป แต่ก่อนจะตาย จะทำยังไงที่จะสั่งสมบุญคุณงามความดี พอเรามาเกิดเป็นมนุษย์นี่คือมาสร้างบารมี เราถ้าไม่มีบุญไม่ได้มาเป็นมนุษย์ สัตว์เดรัจฉานเขานี่อยากเป็นมนุษย์แต่เขาบุญไม่พอ แต่พวกเรามีบุญแล้วเนี่ยจะเอาบุญเก่าต่อบุญใหม่ยังไงจะสร้างบุญบารมี ให้ทานรักษาศีลภาวนายังไงให้มันได้มากที่สุด จะไม่ต้องลำบากภายหลัง ถ้าเราไม่มีบุญกุศลนี่ แม้มาเป็นมนุษย์ก็ยังลำบาก เห็นไหมคนเป็นบ้าหรือว่าคนที่ไม่มีบ้านไม่เรือน เราขี่รถเดินทางมา เดินทางไกลมาเราจะเห็นคนที่อยู่ข้างทางไม่มีเสื้อผ้าไม่มีที่หลับที่นอนนอนอยู่ข้างสะพานนอนอยู่ข้างฟุตบาทเยอะแยะ ถ้าเดินทางไกลจะเห็นเกือบ ทุกที่ เพราะอะไร เป็นมนุษย์เหมือนกันเนี่ยทำไมถึงไม่เหมือนกัน เพราะบุญกรรม สัตว์เดรัจฉานบางตัวนี่ สบาย สบายยิ่งกว่ามนุษย์ มีคนอาบน้ำให้มีคนเอาใจใส่นอนกับเจ้าของจะกินจะขี้มีแต่คนจะดูแลอย่างดีหมาแมวบางตัว บุญมันมี แต่มนุษย์บางคนนี่ลำบากกว่าสัตว์เดรัจฉานก็มี จะหาอยู่หากินแต่ละวันแทบจะไม่มี เห็นไหมโยมพ่อโยมแม่นี่คือบุญบาปที่สัตว์ทั้งหลายจะต้องได้รับผลเมื่อเราทำยังไง สัตว์เหมือนกันทำยังไงต้องได้รับอย่างนั้น เราเชื่อไหม ยิ่งเราเข้าใจอย่างนี้แล้ว ก่อนที่เราจะจากโลกนี้ไปควรที่จะสั่งสมบุญ ให้เป็นกำไรพระพุทธเจ้าว่า บุญเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายในโลกหน้า บุญให้ความสุขในเวลาสิ้นชีวิต บุญนั้นจนนำไปไม่ได้ เทวดาและมนุษย์ ผู้ทำบุญย่อมลื่นเริงในโลกทั้งสอง เทวดาและมนุษย์จะได้สิ่งที่ตนสมประสงค์ด้วยขุมทรัพย์คือบุญ ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆเลยเกิดขึ้นด้วยบุญ บุญมาจากไหนมาจากทานจากศีลจากภาวนานี่แหละ จะเป็นผู้มีผิวพรรณงดงามมีเสียงอันไพเราะ มีสวดทรงสมส่วนมีรูปสวย ได้เป็นใหญ่มีบริวารเป็นพระราชาเป็นพระเจ้าจักรพรรดิเป็นเทวดาในหมู่เทพก็ตามได้มนุษย์สมบัติก็ตามได้สวรรค์สมบัติก็ตาม ได้เป็นพระสาวกบารมีก็ตามเป็นพระอรหันต์ก็ตามจะได้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าเป็นพระพุทธเจ้า ทั้งหมดนี้ได้ด้วยบุญพระพุทธเจ้าว่าไม่ได้ด้วยอะไรพวกเราเป็นมนุษย์เนี่ยก็ได้ด้วยบุญ พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสรู้ก็ได้ด้วยบุญพระปัจเจก็ท่านได้สั่งสมก็ได้ด้วยบุญเป็นพระอรหันต์ก็ได้บุญ เป็นพระราชาเป็นเศรษฐีเป็นคนร่ำคนรวยคนสวยเป็นผู้มีอำนาจวาสนาเป็นได้ด้วยบุญ ถ้าพวกเราเข้าใจอย่างนี้แล้วเราจะไม่ได้ไปอิจฉาริษยาใคร เพราะบุญที่ได้สั่งสมมาอดีตด้วยปัจจุบันด้วย อย่างนั้นเราดูปัจจุบันของเรา อยากรู้ว่าอดีตเราทำมายังไงให้ดูปัจจุบัน แล้วก็อยากรู้อนาคตจะยังไงก็คือดูปัจจุบันว่าเราทำยังไงคิดยังไงพูดยังไง นั่นเป็นที่คติที่เราจะไป ถ้าเราคิดดีพูดดีทำดีในปัจจุบันบ่งบอกว่านั่นคติจะไปสู่สุคติ แต่ถ้าเราคิดไม่ดีพูดไม่ดีทำไม่ดีปัจจุบันนั่นบ่งบอกถึงจะไปสู่ทุคติที่ไม่ดี อาจจะเป็นคนรวยก็ได้ในชาตินี้ แต่ว่าทำไม่ดีในปัจจุบันตายแล้วอาจจะไปตกนรกก็ได้ แต่คนจน อาจจะไม่มีเงินมีทองแต่คิดดีพูดดีทำดีมีศีลมีธรรมอาจจะไปขึ้นสวรรค์ก็ได้ถ้าตาย ดูปัจจุบัน ดูการปฏิบัติดูการกระทำปัจจุบัน อย่างนั้นฝากพี่น้องฝากโยมแม่กิมลัน ว่าเราชีวิตของเรา วาระสุดท้ายก็จะเหมือนหลวงพ่อเลิศไม่มีอะไรนอกจากบุญ ที่เราได้กระทำ บุญเท่านั้นที่เป็นที่พึ่งของเรา ทั้งโลกนี้และโลกหน้า อย่างนั้นขอโมทนาสาธุกับโยมแม่กิมล้านพร้อมลูกหลานพี่น้องญาติธรรมที่มาร่วมบุญ ขอบุญกุศลส่วนนี้ได้ไปฮอดไปถึงโยมพ่อเลิศยางศิลา ถ้ามีความทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีความสุขก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป และบุญกุศลส่วนนี้สะท้อนย้อนกลับมาปกปักรักษาโยมแม่กิมลั่นพร้อมลูกหลานทุกท่านทุกคนญาติธรรมทุกท่านทุกคนที่มาร่วมงาน ให้มีแต่ความสุขความเจริญมีอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติโชคดีมีชัยโชคลาภร่ำรวยแคล้วคลาดปลอดภัยเจริญในศีลในธรรมได้ดวงตาเห็นธรรม โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ เตรียมน้ำกรวดเด้อแผ่บุญกุศลให้เอี่ยมพ่อเลิศ ท่านธรรมยังสามัญญาอนุโมทนาคาทายโยปนามาเส ยะถาวริวหาปุระปริปุเรนติสาคารัง ห่วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ชั้นใด เอวะเมวะอิโตทินังเปตานาอุปกามปติ ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วแต่โลกนี้ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้ชนะ อิจิตังปฏิตังตุมหา ขออิทธผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว ชิมปะเมวะสเมจตุ จงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพ ปุเรนตุสังกัปปะ ขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนรโส ยถา เหมือนพระจันทร์วันเพ็ญมานิโชติระโส ยถา เหมือนแก้วมณีอันสว่างสวัยควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุ ความจันไรทั้งปวงจงบำราดไป สัมภโรโค วินาศตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหายมาเต็มภวัตวันตรายโย อันตรายามีแก่ท่านสุขีทีฆายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนอาภิวาทนาสิริสนิจังบุญธาปัจจายโนจตารโรธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขังพรัง ธรรมสี่ประการคืออายุวันนะสุขังพระ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสามพมังคารา ขอ สัพพมง แก่ท่าน ราคันตุสัมภเทวตา ขอเราเทวดาทั้งปวงจงรักษาทานสัมภพุทธานุภาเวนะ ภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวงสัมภธรรมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวงสัมภสัง นุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสทิภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ กับพระอรหังสัมมา
อ้าว กับพระต้องกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
โยมแม่กิม